ดวงรายเดือนนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะ มิถุนคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เป็นโหราศาสตร์สากลนะ ดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนคือดาวพุธนะคะ มันไปอยู่ในเรือนด้านการเรียนรู้อ่ะ เออ หรือเรื่องสังคมพี่น้อง เพราะฉะนั้น คือมันเป็นช่วงที่คุณต้องมานั่งคิดทบทวนตัวเองอะว่าคุณทำอะไรดีไม่ดี ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่การปรับเปลี่ยนหรือความคิดของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณได้ แบบ go on ไปข้างหน้า มันมีการพัฒนา แต่ว่าคุณต้องพยายามนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะการใช้ชีวิตความคิดด้านการเงินทุกอย่างใช้ความพยายามหมด แต่ต้องเป็นช่วงที่ต้องมานั่งคิดทบทวนว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ช่วงเนี้ย เออ มันดีจริงหรือเปล่า ถ้ามันดีจริง พยายามต่อไปนะคะ ถ้ามันไม่ดีจริงต้องแก้ไข มันเป็นช่วงแบบนี้เลย ดาวพุธมันเดินถอยหลัง คราวนี้ข่าวดีก็คือวันที่ วันนี้แหละ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยดาวพุธมันเดินหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นในห่วงช่วงต้นเดือนที่เราคิดทบทวนอะไร หรือมันติดขัดอะไรมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย มันเริ่มจะ go on ไปข้างหน้า แต่ คุณต้องเข้าใจตัวเองว่าทุกอย่างมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ทุกอย่างมันกำลังจะแบบเป็นไปได้ดี แต่ถ้าเรายังคิดได้ไม่ดี มันก็จะไม่ได้ประสบผลสำเร็จเต็มที่นึกออกปะ เพราะฉะนั้นการที่มันเคลื่อนที่มันหมายถึงเราต้อง perform ตัวเอง เราต้องเตรียมพร้อมในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้ากับดาว ในส่วนของดาวประจำตัว แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับด้านการเงินด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้ามีคนรักเก่าๆกลับมาตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือช่วงเวลานี้อะไรเงี้ย คุณก็ต้องมานั่งคิดทบทวนเหมือนกันว่าการไปต่อในครั้งเนี้ยมันดีกับคุณจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า เรื่องราวมันกำลังจะเดินแบบไปข้างหน้ามันจะไม่ถอยหลังละ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นถ้าคุณยังแก้ไขอะไรมันไม่ได้ ถ้ามันไปแล้วมันไปเลยนะ เออ มันกลับมาให้ได้แก้ไข ถ้าไม่ได้แก้ไขแล้วไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจัง มันอาจจะเป็นส่วนของแบบจากแล้วจากเลยกลับมาย้อน ย้อนกลับมาให้ได้แบบว่า say hi แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับความคิดแล้วก็ mindset ของเราที่เราเลือกทำด้วยนะจ๊ะ จะมีนะคะ full moon อยู่ในธาตุเดียวกันของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ความรู้ higher mind จิตใต้สำนึกด้านความคิด บางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่าคุณเรียนรู้มันได้อย่างที่ไม่ต้องมีใครมาบอกอะ เออ อยู่ๆคุณก็เก็ตเรื่องนี้ฉันเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นช่วงที่ดีที่เนาะดาวประจำตัวเดินหน้า ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกๆอย่าง ถ้ามันเป็นอะไรที่มันจุดประกาย ไม่ว่าเราจะเห็น หรือได้ฟังคลิปอะไรก็ตามที่มันเป็นคลิปที่พัฒนาตัวเอง แล้วเราเก็ตเลย เราเอามาพัฒนาได้เลย ทำให้ชีวิตในเดือนนี้ของคุณมันแบบ <coughs> พุ่งทะยานไป หรือเราจะไม่ทำอะไรแบบเดิม ชีวิตมันกำลังจะเดินหน้า นั่นคือสัญญาณที่ดีนะคะ เพราะว่ามีฟูลมูนอยู่ในธาตุเดียวกันกับคุณ และเป็นเรือนที่เก้าด้วย แสดงว่าบุญเก่าจะนำพาทำให้คุณอยู่ๆคุณก็มีสติปัญญาฉุกคิด แก้ไขอะไรได้เป็นอย่างดีนะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนอ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการความรักด้วย อืม <coughs> เรื่องความรักหรือกิจกรรมที่จะได้ออกไปข้างนอกกับใครอะไรเงี้ยนะคะเออก็มีโอกาสเดินทาง มีกิจกรรมที่มันเป็นแบบสันทนาการหรืองานอดิเรกอะไรเงี้ยช้อปปิ้งเดินทาง ก็เผลอๆก็ไปเจอคู่รัก หรือไปเจอคนถูกใจได้ด้วยนะคะ มาดูในเรื่องการเงินบ้างเนาะการเงินดี อืม โชคดีมาก เพราะว่าวันที่สิบสองดาวพุธเอ้ยไม่ใช่ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงิน ระวัง ระวังโชคดีมาก ระวังถูกหวย เลขรถก็มีโอกาสเฮงๆปังๆนะคะสำหรับชาวราศี